ตาม มา รันตเสียวิวันนก ตามมา
กล้องอ้อนหลอกมากเลยเนาะน้ำยีน่าจริงเป็นอย่างนี้เนาะ
นะโม
อะไรว่าดู แล
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ตา ตาวา มา อันนั้นเนี่ย
อะระหังสัมมา อะระหังสัมมาก่อน อะระหังสัมมา สัมพุทโธภควา พุทธังภควันตัง อภิวาเทมิ
มี
กราบ
เย
ถ้าจะลง้เฟซทำไม